ในที่สุดลุงแมวก็เล่นเกมนี้จบนะ Monster Hunter Wilds นะครับ เล่นบน PlayStation ห้า Pro ใช้เวลาเล่นไปทั้งหมดในส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องเนี่ย สิบหก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสนุกมากนะ แล้วก็รู้สึกว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ที่บอกว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะของการเป็นนักล่ามอนสเตอร์เท่านั้นเองนะครับ คล้ายๆกับว่าส่วนการเล่นในส่วนแรกเนี่ย ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นแค่เหมือนกับสอนเล่นเท่านั้นนะ ชีวิตที่แท้จริงของนักล่ามอนสเตอร์เนี่ยอยู่หลังจากนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เห็นด้วยเลย เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองเนอะ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ว่าเล่น สิบหก ชั่วโมงแรกของโหมดเนื้อเรื่องไปแล้วเป็นยังไงนะ สำหรับคนที่เล่นไปแล้วจะได้มาคุยกันนะครับ หรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะถอยเกมนี้ดีหรือเปล่าเนี่ย ก็ฟังได้เหมือนกัน เพราะว่าลุงแมวจะไม่สปอยเนื้อเรื่องอะไรใดๆนะครับ แต่ว่าจะเล่าเรื่องถึงตัวระบบเกม แล้วก็อาจจะมีเอ่อวิจารณ์เนื้อเรื่องนิดหน่อยนะ แต่ว่าจะไม่เล่าเรื่องว่าเป็นอะไรแบบไหนยังไงนะ ส่วนแรกนะครับที่ลุงแมวรู้สึกว่าประทับใจมากๆ และเขาทำได้ดีนะครับ ของตัว Monster Hunter Wilds เนี่ยก็คือความยิ่งใหญ่อลังการนะ ตอนที่ลุงแมวเล่นเนี่ย ลุงแมวรู้สึกได้ถึงไม่รู้ว่าเคยฟังใครพูดเกี่ยวกับภาพเขียนสีน้ำมันนะครับ ของมนุษย์นะที่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอะ แต่เขาคงไม่ได้พูดถึงเกมนี้นะ แต่ว่าตอนที่ลุงแมวเล่นเนี่ยลุงแมวรู้สึกอย่างนั้น คือมันเป็นภาพของมนุษย์นะครับ ผู้แข็งแกร่งนะ ต่อสู้กับมังกรหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่ามนุษย์ตัวเล็กๆเป็นอัศวินใช่ไหม แล้วก็เจอมังกรตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ต่อสู้กันด้วยความกล้าหาญ แล้วก็มีความเอพิกนะครับ มีความอลังการนะ ในเชิงของแบบเสียงออเคสตรา เสียงแบบโอเปร่ามา แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่มันช่างอลังการ มันสุดขีดอย่างเงี้ย อันนี้คือรู้สึกจริงๆ ตลอดทั้งเกมที่เล่นเนี่ย ยิ่งเจอมอนสเตอร์ที่เลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ยิ่งรู้สึกแบบนั้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้คือสิ่งที่ทำได้โดดเด่นมากๆ คือพูดในอีกแง่นึงคือว่าการต่อสู้กับมอนสเตอร์ทุกครั้งเนี่ยมันมีความสนุกนะครับ ความตื่นเต้นและความอลังการ คล้ายๆกับเราสู้บอสอยู่ตลอดนะ แต่ว่าบอสจะบอสเล็กบอสใหญ่เท่านั้นเอง แต่ว่าโอ้มาเต็มมาเต็ม อันนี้ทำได้ดีสุดขีดนะ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ลุงแมวคิดว่าคนที่เล่นเกมน่าจะต้องลองกันดูสักครั้ง อ่า อันนี้เรื่องแรกนะ เรื่องที่สองเกมนี้ไม่ยากนะครับ คือถ้าใครเคยได้ยินว่า Monster Hunter ยากนะ แล้วก็มีความกังวลเพราะว่าแค่กดปุ่มต่างๆก็จะงงๆอยู่แล้วใช่ไหม จริงๆเกมนี้เนี่ยลุงแมวคิดว่าใช้เวลาประมาณ เอ่อ สี่ห้า ชั่วโมงนะในการที่จะทำความคุ้นเคยกับระบบเกม แล้วก็ระบบการกดปุ่มประมาณนึงเนาะ แล้วก็เกมจะเริ่มยากสำหรับลุงแมวเนี่ยเข้าไปที่ชั่วโมงที่แปดแล้วนะ หรือชั่วโมงที่เก้านะครับ ถึงเริ่มจะเจอศัตรูที่แบบว่าต้องใช้ความสามารถนะ ก่อนหน้านั้นน่ะ แปด ชั่วโมงแรกอาจจะเป็นเหมือนกับให้เราคุ้นเคยวิธีการเล่นนะ ให้เราคุ้นเคยระบบคำสั่งนะครับ การกดต่างๆนะ แต่ว่าพอเข้าถึงชั่วโมงที่แปด หรือชั่วโมงที่เก้าเนี่ย ลุงแมวเริ่มเจอ ศัตรูที่มันเริ่มท้าทายขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มถามตัวเองแล้วว่าเราจะผ่านตัวนี้ไปได้ยังไงนะ เริ่ม craft สิ่งอื่นนะ เช่นพวกยานะครับ ที่ไม่ได้มีแค่ยาเติมพลังเฉยๆอะ แต่มันจะมียาอย่างอื่นนะ ยาเติมพลัง defense นะ เติมพลังต่อสู้นะครับ หรือว่ายาที่แบบ เอ่อ เกราะเราจะแข็งขึ้นอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเริ่ม craft พวกกับดักนะครับ กับดักก็มีหลายแบบนะ กับดักพวกไฟช็อตนี่ก็เป็นระเบิดเนาะ ก็ระเบิดใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เริ่มศึกษาการ craft นะครับ แล้วก็เริ่มลงมาในรายละเอียดของการอัปเกรดอาวุธ แล้วก็อัปเกรดเกราะเนาะ มันจะมีแบบสาย element ใดๆต่างๆ เริ่มดูรายละเอียดมากขึ้น อันเนี้ยคือเหมือนกับว่า แปด ชั่วโมงแรกเนี่ยจะให้เราทำความคุ้นเคยกับ concept ของ basic ก่อนเนาะ แล้วก็พอเริ่มเจอศัตรูยากอะ เราเริ่มคุ้นเคยสิ่งต่างๆใช่ไหม เราจะเริ่มถามตัวเองว่า เอ๊ะ เอ่อ เราจะ craft ยังไงดีเนาะ ที่จะสามารถผ่านตัวนี้ไปได้ เราต้องเล่นสไตล์แบบไหนนะครับ ก็อันเนี้ยมันจะเริ่มต้นยากขึ้นในชั่วโมงที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ แถวๆนี้เนาะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่ยากนะ ลุงแมวไม่ถึงขนาดว่าหลุดออกมาแพ้ตายต้องเริ่มใหม่ยังไม่เคยนะครับ ก็อย่างเก่งก็โดนน็อกไปสูงสุดเนี่ยก็ สอง ครั้งเนาะ แต่ก็กลับไปที่ตัวแคมป์แล้วก็ไปปรุงอาหารนะ เห็นไหมก็จะมีการปรุงอาหารเพิ่มพลังเนาะ เติม potion เข้ามาเติมอะไรเข้ามาแล้วก็พอสู้ได้อยู่ นอกเหนือไปจากการที่เราเข้าใจระบบเกมอะครับ พอเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยเราจะเข้าใจระบบของตัวการใช้อาวุธด้วยนะ อย่างเช่นตอนแรกลุงแมวใช้ light bowgun ก็จะคล้ายๆกับปืนเนาะ แต่ว่าเล่นไปสักระยะเนี่ยลุงแมวเปลี่ยนไปใช้ Dual Blade นะครับ ดาบคู่นะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่คิดแบบกดวงกลมก็ตีๆใช่ไหม แล้วก็กดสามเหลี่ยมก็ตีแรงเงี้ย พอเล่นไปสักพักอ่ะ ก็เริ่มรู้ว่าอ๋อมันมี Demon Mode นะ ก็คือเหมือนกับโหมด เอ่อ ที่ใช้ Stamina ด้วยนะครับ กดปุ๊บเนี่ยก็จะตีได้รัวเร็วขึ้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้อะไรก็ลองกดๆดูเนาะ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนาะ เริ่มสังเกตเห็นว่าจริงๆอ่ะ มุมขวาบนน่ะมันมีคำสั่งให้กดเยอะมากเลยนะ ที่ไม่ได้มีแค่แบบกดรัวกดสามเหลี่ยมหรือว่าวงกลมอย่างเงี้ย แต่มันยังมีกดแบบสี่เหลี่ยมกับวงกลมพร้อมกันนะครับ หรือว่าการที่เราใช้ตัว แอล สอง เนาะ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง นะ ในการที่จะแบบจู่โจมจุดอ่อนของศัตรู แล้วก็ใช้เหมือนกับตัวสลิงดึงตัวเราขึ้นไปอย่างเงี้ย คือพวกนี้มันเป็นทักษะที่ใช้ muscle memory นะ ใช้ กล้ามเนื้อในการควบคุมเยอะมากนะครับ กว่าจะค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็เป็นเกมที่ต้องใช้เวลา แต่ว่าทุกนาทีของการเล่นเนี่ยมันสนุก คือมัน มันจะมีหลายๆเกมที่เรารู้สึกว่าไอ้พวก learning curve พวกนี้ไอ้การที่จะต้องเรียนรู้แล้วแบบเรียนรู้ไปเยอะๆเนี่ยมันน่าเบื่อเนาะ แต่ว่าเกมนี้ไม่รู้สึกอย่างนั้น เขาไม่บังคับให้เราแบบจะต้องเรียนรู้เยอะอะ บางทีเราเรียนรู้แล้วเราไม่อยากทำอย่างเงี้ย เราเบื่อเนาะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าก็ปล่อยเราไปเลย แล้วก็ค่อยๆเจอมอนได้ง่ายนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคิดเองว่าเราต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะว่าโจทย์มันเริ่มยากขึ้น ซึ่งรู้ไหมว่าอันนี้เขาทำได้ดีมากนะ แล้วก็รวมไปถึงตัว cutscene นะครับ ตัวละครกลุ่มของเราเนี่ยก็มี character ประมาณหนึ่งนะ โดยเฉพาะน้องอัลมานี่ถูกขายมากนะกับ เอ่อ คนทำอาวุธลุงแมวจำชื่อไม่ได้แล้ว สองคนเนี่ยถูกดึงมาให้เด่นเลยนะ ก็ถ้าใครชอบดู cutscene คุณภาพสูงเนี่ยโอ้ถือว่าลุงแมวเอามาต่อเนี่ยอาจจะเป็นเกือบๆหนังเรื่องนึงได้เลยนะครับ ก็ยาวอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่า monster เนี่ยมีหลายตัวนี่ขนาดแค่ในช่วงที่เป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนะ แล้วก็เขาทำมาดีอะรู้สึกถึงความตั้งใจไม่ได้ทำลวกๆรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบโอ้เกมนี้คุ้มนะเนี่ยรู้สึกงั้นเลยนะคือเหมือนตั้งใจทำมาดีนะครับแล้วก็ออกแบบทุกตัวมีความแตกต่างอันนี้รวมไปถึงรายละเอียดในการต่อสู้ด้วยนะว่าลักษณะของแต่ละตัวแพ้ธาตุอะไรเนาะเอ่อการเคลื่อนไหวเป็นแบบไหนมันไม่เหมือนกันนะครับมันแล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันด้วยคุ้มอ่ะเป็นเกมที่เขาตั้งใจทำมากนะก็ค่อนข้างประทับใจมากเลยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ถ้าเป็นไปได้อยากเชียร์ให้เล่นกันนะมันมันฟินอยู่มันฟินอยู่อันนี้คือในภาพรวมนะและอย่างที่ลุงแมวว่าว่าลุงแมวเห็นด้วยกับหลายท่านว่า เอ่อเล่นจบเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นแค่โหมดสอนเล่นเท่านั้นเองนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ยากมากแต่ว่าเดี๋ยวอ่ะมันจะมีพอเราไปเรื่อยๆอ่ะเราจะได้ rank ของ Hunter ที่มันสูงขึ้นนะครับสามารถไปล่า monster ที่มันตัวเอ่อ top rank ขึ้นไปได้เนาะก็ top tier ขึ้นไปได้อย่างเงี้ยก็จะยากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็จะสนุกลุงแมวสามารถเล่นคนเดียวนะไม่ได้ไม่ได้จอยกับใครเลยนะครับตลอดทั้งตัว Single Player แต่เชื่อว่าเกมประมาณนี้สามารถเล่นแบบ Multiplayer โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นปาร์ตี้ก็ได้นะคือจอยกับคนแปลกหน้าก็น่าจะสนุกได้เหมือนกันแบบช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องลองต่อไปเนาะในเชิงเนื้อเรื่องเนี่ยก็แน่นอนว่าไม่เล่าอยู่แล้วว่าเป็นยังไงใช่ไหมแต่ว่าก็อาจจะเรียกได้ว่ามันมีหลายๆประเด็นที่อาจจะถูกเปิดมานิดนึงนะเช่นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วก็หายไป <laughs> คือคือมันเหมือนกับจริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ เรียกว่างงๆด้วยซ้ำสำหรับลุงแมวไม่ไม่ใช่งงๆในเชิงไม่เข้าใจเนื้อเรื่องนะแต่ว่างงๆในเชิงว่าตกลงมันคือมันจะพูดอะไรกันแน่ message ของมันคืออะไรอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรตรงนั้นเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมันเป็นแค่บทนำเพื่อนำไปสู่การต่อสู้ซึ่งก็ก็โอเคนะครับลุงแมวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ดีซะอีกนะเพราะว่าการที่มีเนื้อเรื่องเนี่ยมันพาให้เราไปทำความเข้าใจโลกของ Hunter เนาะโลกของทีมสำรวจอย่างเงี้ยโลกที่เราไปเจอก็ก็มี background story อะไรประมาณนึงอะแต่ถามว่า เส้นเรื่องที่พาเราไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ มีอะไรที่มันเป็น message อะไรมากนอกเหนือไปจากเป็นเนื้อเรื่องเพื่อพาเราไปเจอสัตว์ประหลาดตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ตีกันเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะลุงแมวคิดว่าส่วนที่ดีที่สุดอะของเกมเกมนี้คือการต่อสู้นะซึ่งมันก็ถูกแล้วคือสมมุติว่าไปถึงแล้วแบบไม่สู้กันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมมาเพื่อต่อสู้เนาะชื่อก็บอกว่าเป็น Monster Hunter นะครับก็ไม่ได้ติดอะไรเนาะถามว่าลุงแมวจะยังไงต่อก็คงเล่นต่อแน่ๆนะครับเพราะว่าณจุดนี้ยังเหมือนไปได้นิดเดียวนะแล้วก็อย่างที่เคยบอกว่า เกมเนี้ยเปลี่ยนอาวุธอ่ะมันเหมือนกับเปลี่ยนเกมไปเลย เรียนรู้วิธีการกด เรียนรู้วิธีการใช้อะไรต่างๆเนาะแล้วลุงแมวยังมีที่ยังไม่ได้ลอง light bowgun เนี่ยมันเปลี่ยนประเภทกระสุนได้นี่ก็น่าลองว่าจะเป็นยังไงเนาะหรือว่าการ craft ยาอื่นๆ การ craft ชุดอื่นๆ โอ้มีอะไรให้ทำอีกเยอะครับ เกมเดียวเล่นได้ไปนานๆเนอะแล้วเขายังมีอีเวนท์ที่ออกมารู้สึกตอนนี้อีเวนท์ที่สองแล้วนะ ถ้า Hunter Rank เราถึงเราสามารถไปล่าได้ก็จะได้ของมาก็คุ้มอยู่ คือยังไงก็เป็นเกมที่แนะนำนะครับ ดีดีมากๆเลยคือเล่นแล้วสนุกเนาะเล่นแล้วคุ้ม เล่นแล้วติดนะครับ แล้วก็เล่นไปได้ยาวๆ โอ้ เป็นหนึ่งในเกมที่แนะนำให้เล่นกันในช่วงนี้นะครับ โอเค ก็ท่านผู้ชมเล่นแล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขความสงบนะครับ แล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน เจอกันใหม่วันถัดไป สวัสดีครับผม